ไหวไหม ไม่ไหวค่ะ อ่าไม่ไหวโอเคโอเคครับ คุณไม่น่ามาชุบนะ
ค้อนมันหนักมากเลยเหรอจำไม่ได้ว่ามันหนักเท่าไหร่แต่ก็หนักนะสิบกว่าโลได้หรือเปล่าหรือไม่ถึงหรือครึ่งโลหรือห้าโลห้าห้าโลก็ใส่น่าจะลกยกได้อยู่แล้วนี่มันน่าจะประมาณสิบกว่าโลได้มั้งแล้วมันหนักแล้วมันก็ยกไม่ขึ้นเออแต่ตอนนี้ก็อาจจะยกขึ้นแล้วก็ได้นะเพราะรู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้น ไม่รู้ว่าช่างมันเถอะ <laughs> เอาความทุกข์ยุ่งเลยเถอะโอ้โห ยากนะ <laughs> คือแค่ตบให้โดนมันก็ยากแล้วกว่าจะยกค้อนขึ้นได้อีกมันก็ยากเหมือนกัน อืม ถ้าเธอยกขึ้นได้แปลว่าเธอคู่ควร แปลว่าคือตอนนี้สีไม่คู่ควรใช่ไหม โอ้พระเจ้า หรือจริงๆแล้วนั่นไม่ใช่ค้อนของหมอปลามันคือค้อนของทอ โยเนีย <gasps> พูดไปแล้วก็อยากดูตอน Love and Thunder ทุกคนอยากดูอ่ะมันแบบ เจนฟอสเตอร์กลับมาใช่ไหมทุกคนทุกคนมาเมาเรื่องหนังมาเวลกันเถอะถึงแม้ช่วงนี้ใส่จะไม่ได้ค่อยดูหนังมาเวลมากเท่าสมัยก่อนแต่ตอนนี้ก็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 อยากดูอยู่นะแล้วก็แล้วก็ตั้งใจว่าถ้าเดือนหน้าแล้วก็น่าจะไปดูตอน Love and Thunder ด้วย มันน่าดูมากเลยทุกคนรู้สึกแบบอู้ดีจีอยากดู <laughs> คือแบบใน teaser ใช่ไหม teaser มีเจนฟอสเตอร์โผล่มาทุกคนเอ้ยไม่สิเออมันก็โผล่มานั่นแหละแล้วมันแบบ ภาคก่อนคุณเขาไม่อยู่แต่ภาคนี้คุณเขากลับมา เฮ้ย มันน่าติดตามน่าสนใจทุกคนอย่าลืมไปดูด้วยนะ <laughs> ก็คือไปดูแล้วก็มาเมากับใส่ได้อย่างงี้ไง ในซาจอมีเมียคนไหนชอบหนังซูเปอร์ฮีโร่แบบเรามั่งนั่นสิมีใครบ้างนะคิดกันนะ อืมมีใครที่พอคุยด้วยได้ก็มีพี่เหมยอ่ะคุยคุยด้วยได้อยู่นะแบบพี่เหมยดูเหมือนจะชอบสตีฟโรเจอร์คุณกัปตันอเมริกานะคะ แล้วก็มีใครอีกส่วนใหญ่ชอบชอบดูแฮร์รี่พอตเตอร์กันซะมากกว่ามั้งคนละโลกกัน คือตอนแรกใส่ก็ชอบแค่แฮร์รี่แหละแล้วอยู่ๆไปดูหนังมาเวลก็อู้ชอบหนังมาเวลอู้ <laughs> มีใครอีกวะ เคียร่าก็ชอบเคียร่าเคียร่าดูเยอะเคียร่าดูหนังแบบพวกพวกอะไรพวกนี้เยอะมากแบบทั้งแฮร์รี่ทั้งมาเวลเคียร่าดูทั้งคู่เลย มีใครอีกบ้าง ไอตอนที่หนูไปดู Doctor Strange หนูไปดูกับใครบ้างนะ หนูดูข้างเคียร่า และมี ใครนั่งอยู่ข้างอีกสองคนวะจำไม่ได้อ่ะ ช่างมันเถอะนั่นแหละก็มีเคียร่าที่คุยด้วยได้นะคะแล้วก็มี แล้วก็มีพี่เหมยด้วยที่คุยด้วยได้ เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนจะเคยเหมือนแบบดูหนังมาเวลสักเรื่องปะแล้วคือไม่เคยดูตั้งแต่แบบช่วงแรกแล้วมันก็งงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น อ๋อฟ้าใสอะ สมัยก่อนฟ้าใสไม่ไม่เข้าใจหลักการหนังมาเวลว่ามันต้องดูยังไงทุกคนฟ้าใสก็ไปดูอเวนเจอร์ภาคหนึ่งแล้วก็ดูอเวนเจอร์ภาคสองต่อเลยแล้วก็งงนี่แล้วมันต่อกันยังไงวะอะไรเงี้ยแล้วก็เอ๊ะยังไงวะ แล้วคือก็ก็ก็ดูภาคสองงงๆไปแต่ก็ดูไม่จบนะแล้วก็ปิดไปเลย แล้วก็ไป แล้วก็มารู้ตัวอีกทีก็คืออ๋อคือหนังมาเวลมันต้องแบบดูเป็นทีละเรื่องเรื่องเรื่องไม่ใช่อเวนเจอร์หนึ่งแล้วก็อเวนเจอร์สองต่อได้อะไรอย่างนี้เออก็เลยอ๋องี้นี่เอง ดูเรื่องไหนจบบ้างเนี่ย <laughs> ว่าใส่ว่าว่าใส่ดูพวกหนังมาเวลจบเกือบทุกเรื่องนะทุกคนแบบ แบบอย่างไอรอนแมนภาคหนึ่งมันดูจบแน่นอนแล้วมีอะไรต่อนะไอรอนแมนแล้วก็แล้วก็เป็นกัปตันอเมริกาใช่ไหมกัปตันอเมริกาก็ดูจบกัปตันอเมริกาแล้วอะไรต่อ ทอทอทอภาคแรกก็ดูจบนะแล้วแล้วนี้ก็ปูเป็นเป็นอเวนเจอร์หนึ่งได้ปะอเวนเจอร์แรกก็ดูจบเออหนูว่าดูหนังมาเวลว่าใส่ดูจบหลายเรื่อง แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่ว่าใส่จำได้ว่าใส่ดูไม่จบก็คือเรื่อง เรื่อง Spider-Man Homecoming เหรอ ไม่ใช่ Far From Home หืมอ๋อภาคแรกภาคล่าสุดคือ No Way Home ใช่ไหมภาคแรกนี่คือภาคที่ Spider-Man ไปทำอะไรวะ คือ <laughs> ลืมเนื้อเรื่อง Spider-Man หมดเลยทุกคนในหัวตอนนี้ว่าแต่มีแต่ Spider-Man ภาคของ Andrew Garfield ที่เป็น Amazing Spider-Man เออช่างมันเถอะ <laughs> จำ Spider-Man ไม่ได้แต่เหมือนแบบดูภาค Far From Home ไม่จบมั้งเออ อ๋อ Venom ของโซนี่เหรออ๋อ โอเค อ๋อโอเค เราดูโลกิซีซั่นสองโลกิซีซั่นแรกแต่ยังดูไม่จบเลยอะเพราะแต่ยังดูพวกซีรีส์ไม่จบเลยแบบว่าพวก พอ WandaVision มาใส่ก็ดูถึงแค่ตอนแรกแล้วก็ งงอะไรวะเหมือนแบบเป็นชีวิตของวันด้าแล้วก็วิชั่นแล้วก็งงว่าอ้าวมันเกี่ยวอะไรกับภาคก่อนหน้านี้แล้วก็อ๋อมามาดูแล้วมันอ๋อมันคือมันปูมาที่ Doctor Strange ภาคสอง Doctor Strange ใส่ก็ดูจบนะเออดูจบเหมือนกัน <laughs> นั่นแหละ Guardians of the Galaxy ก็ดูจบก็ดูจบหลายเรื่องอยู่แหละ ได้ดู The Incredible Hulk ไหมก่อน Iron Man มั้งนะอันนั้นไม่ได้ดูเพราะรู้สึกว่าอะไรก็ไม่รู้อะแบบ เพราะว่าเพราะว่าเหมือนในนั้นมันอ๋อใน Disney Plus ไม่มี <laughs> ก็เลยไม่ได้ดูนั่นแหละ